สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับโดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าเขาคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกนะครับปรากฏขึ้นมาเป็นไพ่สิบดาบเลยหนึ่งไม้กำลังจะมีการเปลี่ยนผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมีการเริ่มต้นหนึ่งถ้วยนะครับสองดาบแล้วก็ ไพ่เก้าดาบโอเคไม่ต้องกังวลนะเท่าที่ดูแปลว่าสิ่งที่เขากำลังวิตกกังวลอยู่กำลังจะคลี่คลายกำลังจะจบสิ่งเหล่านี้ลงไปมีการเริ่มต้นสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตของเขามากขึ้นอะไรที่ไม่ชัดเจนอะไรที่ดูไม่ค่อยโอเคเนี่ยเหมือนเขากำลังจะเปลี่ยนผ่านนะครับกับความรู้สึกหรือ transform ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะอะไรที่เขาวิตกกังวลนะครับกับปัญหามันสร้างความรู้สึกที่เขากับเรานั้นไม่ชัดเจนต่อกันนะครับแต่สิ่งที่เขายอมรับสิ่งที่เขาเปิดใจสิ่งที่เขานั้นอยากจะมี passion ความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้มันทำให้เขาเนี่ยจะมีพลังงานของการที่อยากจะเริ่มต้นความรู้สึกกับคุณอีกครั้งหนึ่งอยากจะมีความรู้สึกมี passion มีการที่อยากจะพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับสิบดาบแปลว่าเขาอยากเคลียร์พลังงานกับความรู้สึกที่มันเป็น negative อยากจะให้ทุกอย่างมันดูชัดเจนดีขึ้นอยากจะทำให้ปัญหากับความสัมพันธ์ที่มันดู อีหลักอีเหลือนะครับความรักความสัมพันธ์ที่มันดูไม่เติมเต็มความรักความสัมพันธ์ที่มันมี toxic ในอดีตต่างๆอยากจะเคลียร์อยากจะ cut อยากจะจบมันเพื่ออยากจะเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ที่ดีกว่าเดิมนะครับพัฒนากว่าเดิมอะไรประมาณนี้ให้มันไปสู่ความสำเร็จได้ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมอย่างไรสำหรับตัวเขาคิดยังไงเพิ่มเติมกันบ้าง เจ็ดถ้วยนะครับ Hangman ไพ่ Six of Swords นะครับหกดาบ ว้าวสิบเหรียญ ไพ่ใบสุดท้าย Judgment อิทธิพลใต้สำรับหนึ่งดาบเขาทำได้แหละ แปลว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณกำลังจะมีโอกาสดีๆเข้ามา หลังจากที่เขาอึดอัดนะครับ เขามีความรู้สึกที่ไม่เป็นตัวของตัวเอง มีความรู้สึกที่อาจจะดู on on off off นะครับ ไปไปมามา มีความรู้สึกเหมือนฟุ้งซ่าน negative กับความคิดเจ็ดถ้วยนะครับ บางครั้งเขาก็มีความรู้สึกแบบ ไม่มั่นใจในตัวเอง มีความรู้สึกแบบ เขาก็ไม่รู้หรอกว่าตัวคุณน่ะพร้อมที่จะให้อภัยเขาไหม พร้อมที่จะมีความรู้สึกดีๆกับเขาหรือเปล่า หรือว่าอยากจะเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับเขาไหม ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาสามารถที่จะยอมรับความรู้สึกและ move on กับความรู้สึกของเขาได้ กล้าเผชิญหน้ากับความจริงกับความรู้สึกที่มีต่อตัวคุณมากขึ้นนะครับ มันจะทำให้เขาเนี่ยปลดล็อกบางสิ่ง judgment คือการหลุดพ้นความรู้สึกสิ่งต่างๆเหล่านี้ ถ้าเขามองไปที่อนาคต สิบ เหรียญเนี่ย มันแปลว่าความสุขความสมหวัง สังเกตดูตามหน้าไพ่นะครับ เป็นรูปผู้หญิงกับผู้ชายที่กำลังแอบอินนอนแนบชิดกันอยู่ถูกไหม แล้วมีปู่กำลังสอนหลานขึ้นต้นไม้อยู่ ต้นไม้เนี่ยนะครับ เขาเปรียบเสมือนบ้าน สิบ เหรียญหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ แปลว่ามีทุกอย่างพร้อมพูนนั่นแปลว่าเขาต้องการที่อยากจะมีคุณ เพื่อที่จะตอบรับในสิ่งที่มันมีความรู้สึกดีๆ ความมั่นคงนะครับ ธาตุดินเนี่ยคือเหรียญเนี่ยคือความมั่นคง เขาต้องการความสุขสงบ ความมั่นคงที่ดีต่อตัวคุณ อยากจะเริ่มต้นความรู้สึกดีๆกับตัวคุณ อยากจะมี passion มีความรู้สึกดีๆกับตัวคุณนะครับ อยากจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานั้นลงตัวและก็มั่นคงทิศทางที่ดีขึ้น เขาอาจจะมีบางสิ่งที่อาจจะอยากคุย อยากพัฒนา อยากเติบโต อยากจะมีอะไรดีๆกับตัวคุณ แต่ถ้าเกิดบางคนที่เขายังไม่ take action กับคุณแบบนั้น แสดงว่าต้องให้เวลากับเขาอีกสักหน่อยหนึ่ง ถ้าเขาหลุดพ้นจากความทุกข์หรือความรู้สึกสิ่งเหล่านั้นไปในทิศทางที่ดีขึ้น เขาจะเปิดรับในสิ่งที่คุณเป็นนะครับ และเขาจะมีการ take action กับเรามากขึ้น มีแรงปรารถนานะครับ กับความรู้สึกที่อยากจะมีอนาคตกับเรา มีความรู้สึกที่อยากจะเติมเต็มไปถึงขั้น fulfill กับความรู้สึก สิบ เหรียญมา ความมั่นคงที่ดี ความรู้สึกดีๆ ความแบบเป็น success กับความรักความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะมีจุดเป้าหมาย มีความรู้สึกเหล่านั้นนะครับ เพียงแต่ตอนนี้มันอาจจะยังทำให้เขามีความรู้สึกยังไม่สามารถปลดล็อก หรือยังไม่สามารถปล่อยวางได้ มันทำให้เขาค่อนข้างกระอักกระอ่วนใจ อิหลักอีเหลือตัวเองกับความรู้สึก และเขาอาจจะยังคงต้องใช้เวลากับการ move on ตัวเองนะครับ แต่สุดท้ายอ่ะ หนึ่งดาบมา เขาจะฟันฝ่าอุปสรรคไปในทิศทางที่ดี เขาจะจบในเรื่องของความรู้สึกสิ่งเหล่านี้ สิบดาบมันมานะครับ อย่าด้อยค่า สิบ ดาบนะ สิบ ดาบแปลว่าจบสิ้นปัญหา อีกไอ้เก้าดาบเนี่ย มันยังเป็นอะไรที่ยังแบบ หาข้อดียากอยู่นะ แต่ข้อเสียเนี่ยค่อนข้างเด่นชัดคือความคิดมาก วิตกกังวล อ๋อ เก้าดาบแปลว่าความรอบคอบ อืม แปลว่าถ้าเกิดความรักความสัมพันธ์ของคุณมาถึงณจุดทางตัน แต่ถ้าเขาคิดหรือตกผลึกหรือ ปลดล็อกตัวเองได้จาก judgment แล้วอะ judgment หมายถึงการหลุดพ้น การปลดปล่อยนะครับ ถ้าเขาพยายามหลุดพ้นตัวเอง ปลดปล่อยตัวเอง ไม่จองจำตัวเอง กล้าที่จะตัดสินใจนะครับ กับการที่จะเดินหน้า ถึงแม้จะมีปัญหาและอุปสรรคขวางกั้น แต่ถ้าเกิด เขากล้าที่จะฟันฝ่าไปในทิศทางที่มันมีอนาคตที่ดีกับคุณน่ะ คิดว่าความรักความสัมพันธ์จะกลับมามีโอกาส มีความรู้สึกดีๆ อย่างที่ไพ่บอกเลย ถ้าเขามี passion มีแรงจูงใจที่มากพอนะครับ เขาจะทำตามความคิดและความปรารถนา การเปิดใจการยอมรับหนึ่งถ้วยมานะครับ การเริ่มต้นจะสามารถไปในทิศทางที่ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ สิบเหรียญคือจุดเป้าหมายความสำเร็จของเขากำลังจะมีโอกาสดีๆ ความรู้สึกมั่นคงต่อความสัมพันธ์ที่มีต่อกันและกันมากขึ้น แล้วทำให้ความรักของคุณนั้นเติบโตและพัฒนาไปอย่างดีงามและออร์แกนิกด้วย เพราะอะไรครับ เพราะหนึ่งไม้มันคือ passion ที่เป็นการเริ่มต้นนะครับ ส่วนหนึ่งถ้วยก็เป็นการเปิดใจการยอมรับกับความรู้สึกที่มันเป็นการฟื้นฟูภาวะจิตใจเริ่มต้นสิ่งดีๆนะครับ อีกครั้งหนึ่ง หนึ่งดาบก็คือหนึ่งเหมือนกันก็คือการเริ่มต้นกับการฟันฝ่าอุปสรรคเพื่อความรู้สึกที่มันเป็นความชัดเจนนะครับ แล้วก็ชัดเจนกับทุกสิ่งอะที่มันเข้ามาเพื่อที่จะได้เริ่มต้นกับความรู้สึกดีๆกับ ความรักความสัมพันธ์และพัฒนาต่อยอดไปในทิศทางที่ดี หนึ่งถ้วย หนึ่งไม้ แล้วก็หนึ่งดาบ เหลือไพ่หนึ่งเหรียญไม่ได้ขึ้น แต่ก็ไม่เป็นไร มันมีสิบเหรียญมาแล้ว ดีกว่าหนึ่งเหรียญอีกนะครับ มันแปลว่าทุกอย่างจะ transform แบบปุ๊บเลยนะครับ เข้าไปสู่ความสำเร็จแบบก้าวกระโดดเลย ดังนั้นเนี่ยชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ทำทุกอย่างให้มัน โอเคที่สุดเลยการที่เราต้องเปิดใจยอมรับและมี passion ให้มากที่สุดนะครับ ให้เรามองการไกลหลุดพ้นจากความทุกข์นะครับ อะไรที่อยู่ในใจเคลียร์มันให้หมด เราจะได้พร้อมที่จะเปิดใจยอมรับเขาเข้าไปในความสัมพันธ์ เหมือนเราเปิดประตูรับเขาอะไม่ได้ปิดกั้น ไม่ได้สร้างกำแพง ไม่ได้แบบเอาภูเขามากั้นไว้แบบนั้นน่ะ เดี๋ยวความสัมพันธ์มันก็จะไปในทิศทางที่ดี แล้วทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นตอบรับแล้วโอเคมากกว่านี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ